สงคราม พูดถึงสงครามแล้วทุกคนนึกถึงอะไร ถ้าถามผมแล้วแล้วก็ก็คงจะเป็นชายฉกรรจ์ ไม่ใช่หนา มันต้องเป็นรถถังสิ ยัง ยังไม่หยุดเล่นอีกผมเนี่ย เดี๋ยวก็โดนสปอนเซอร์ถอนหรอก มันก็ต้องเป็นรถถังสุดเท่อยู่แล้วสิทุกคน แล้วถ้าพูดถึงรถถังมันคงไม่พ้น World of Tanks ยังไงล่ะ ใช่แล้วสปอนผมเอง มันจะดีสักแค่ไหนกันเชียวถ้าเป็นจากสนามรบที่มีแต่ชายฉกรรจ์สู่สนามรบที่มีแต่สาวน้อยยังไงล่ะ เพราะว่าล่าสุดผมบังเอิญไปเห็นเกมอย่าง World of Tanks ได้ทำการ collab และพาสาวน้อยจาก Girl and Panzer มามากมาย ต้องบอกเลยว่าผมไม่เคยเล่นเกม World of Tanks เลยนะ แต่ถ้าไหนๆผมก็จะขอลองเล่นหน่อยแล้วก็ขอเลือกตอน timing ที่มีสาวน้อยมาให้เล่นแล้วกัน ซึ่งก็ดูเหมือนว่ารถถังนั้นก็จะถูกออกแบบมาแล้วก็จะแตกต่างกันตามโรงเรียนของน้องๆ และนอกจากนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ยังสามารถใส่โค้ดเพื่อรับของรางวัลเพิ่มเติมได้ด้วย ซึ่งตอนลงทะเบียนก็สามารถนำไปใส่ได้เลยสำหรับสาวๆจาก Girl and Panzer คุณสามารถจัดได้แบบชุด Happy Meal เลยลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย ซึ่งเอาจริงๆไอ้เกมเนี้ยผมเข้าไปเล่นมาแล้ว แล้วผมก็อะไรวะ อยู่ๆผมก็ปุ้มแตกแต่ชีวิตมันจะบังเอิญอะไรขนาดนี้ ผมรู้จักคนเหมือนอย่างกับมีคนส่งมาจากไก่ที่ไม่ได้มาจากเขาชนไก่ ต้องบอกเลยว่าจ่าไก่นี้ผ่านโซนภูมิมาแล้วประมาณแบบน่าสี่หรือสี่ล้านได้ละเขาจะต้องสอนผมให้ผมสามารถช่ำชองรถคันนี้ได้แน่ๆ ซึ่งรถถังสุดเท่คันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน collab ระหว่าง Girl and Panzer กับ World of Tanks เอาจริงๆมันก็มีคันอื่นอีกแหละแต่เดี๋ยวคันนี้นี่คือถูกใจผมเลย แล้วก็จะมีสาวน้อยสามคนอย่างมิกะอากิและก็มิโกะที่จะมาคอยควบคุมรถถังซิ่งคันนี้ ซิ่งหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆจ่าไก่ confirm มาแล้วว่าคันนี้นี่แพรวๆมาก
อ่าคันนี้เรียกได้ว่าจี๊ดจ๊าดที่สุดใน
จีจ้า
ใน tier ห้านะ
แน่นอนระหว่างที่ผมฝึกอยู่กับจ่าไก่ผมก็ฝึกอย่างหนักหน่วงเพื่อที่ผมจะได้เป็นสาวน้อยที่ขับรถถังที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์
อ้า ว่าแล้วเชียว
ไม่ว่าจะเป็นประเภทของกระสุนปืนใหญ่ ไอเทมในการเอาตัวรอด หรือแม้กระทั่งการใส่ skill ให้สาวน้อยของผม
อันนี้อยาก drift ไหมฮะ
ดิ drift ก็ได้ครับผมเท่ดี
รถ อ่านั่นแหละนั่นแหละครับการเบรกเปอร์คลัชมันมันทำให้แบบว่าเราสามารถ drift รถถังได้
ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้เรียนรู้มาก็ทำให้ผมสามารถคว้าชัยชนะระเบิด เปลี่ยนคันหน่อยดิเผื่อมันไปที่รถ คันนี้เองก็เป็นหนึ่งใน collab ของ Girl and Panzer เหมือนกันนะครับ แถมคันนี้มีคนมาขับรถถึง ห้า คนเลยด้วย สาวน้อยคูณห้าอย่างนั้นเหรอ อันนี้ผมขอพูดไปก่อนนะ แบบว่าเผื่อใครเข้าใจผิดว่าจ่าไก่แบบไม่ไม่เก่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขามาสอนผมแล้วก็เล่นแบบฮาๆเฉยๆอย่าไปซีเรียสมาก จริงๆเขาเล่นเก่งมากนะ มาพูดถึงเรื่องดีไซน์ตัวเกมเรื่องของวิวเรื่องของ map เดือเอาตรงๆเลยตอนผมยังไม่เล่นผมบอกเลยว่าผมไม่มีความคิดเลยว่าเกมแนวนี้มันต้องภาพสวยมันต้องแบบ map สวยอย่างเงี้ยแต่เอาเข้าจริงเขาทำ map วันดีใช้ได้เลยเนี่ยภูเขานี่คือแบบคมชัดแบบมองเข้าไปเหมือนเห็นลิงอยู่ข้างในเลยเอาจริงๆสำหรับเกมที่เปิดมาสิบกว่าปีแล้วนี่มันเกินความคาดหมายของผมมากเพราะงั้นเรื่องงานภาพนี่ถือว่ายกนิ้วให้เลย กลับมาที่การซ้อมมาเล่ากันต่อดีกว่านี่ลากหูคมๆไม่โดนไหนลองอีกนัดคนเราย่อมต้องมีโอกาสรอบที่สองเสมอจำสิ่งที่เราฝึกฝนมาดูแรงลมระยะทางของศัตรูแล้วก็ยิง ชิบหายแล้ว ขออภัยในคำพูดไม่สุภาพเอิญอินไปหน่อยแต่ก็อย่างเงี้ยเล่นเกมมันต้องมีแพ้มีชนะบ้างว่าอย่าไปซีมากเลยใครจะไปรู้ผมอาจจะตั้งใจแพ้เพื่อไปดูจ่าไก่ว่าจ่าไก่เขาเล่นยังไงดีกว่า
อย่า แย่แล้ว
เรื่องนี้สอนให้ทุกคนรู้ว่าเปลี่ยนรถไม่ได้ช่วยทำให้คุณเก่งขึ้นนะครับกลับมาหาแก๊งมิโกะคันดีคันเดิมของผมดีกว่า แสดงให้รู้ว่าพวกเราแค่สามคนก็สามารถชนะได้ แต่ก่อนจะไปชมกันต่อขออนุญาตขายของหน่อยแล้วกันสำหรับการ collab ในครั้งนี้ของ World of Tanks กับ Girl and Panzer จะมีรถถังทั้งหมด ห้า คัน แล้วแต่ละคันก็จะมีผู้บังคับบัญชาการพลยิงคนขับอะไรแต่ละคันกันไป ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคันก็จะแยกตามโรงเรียนตามสาวน้อยที่มาจาก Girl and Panzer และแน่นอนว่าการ collab นี้ไม่ได้มีแค่รถถัง ยังมีกิจกรรมและภารกิจต่างๆให้เราสามารถทำได้ระหว่างอีเวนต์นี้ ซึ่งเมื่อทำเสร็จแล้วเราสามารถแลกของรางวัลเหล่านี้ไปตกแต่งรถถังของเราได้ ซึ่งก็จะมี skin ที่เปลี่ยนสีของรถถังของคุณได้ หรือจะเป็นสติกเกอร์ที่ไปติดบนตัวถังของรถก็จะมีเหมือนกัน แล้วพวกคุณรออะไรอยู่ล่ะ คุณไม่อยากเอาสาวน้อยไปยิงถล่มพวกชายฉกรรจ์กล้ามโตเหรอ กับ collab World of Tanks กับสาวน้อย Girl and Panzer ซึ่งวิธีการโหลดก็สามารถกดได้ที่ใต้คำอธิบายเลย และนอกจากนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่า รับโค้ดนี้จากพี่โตไปสิ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ที่มาลงทะเบียน หรือจะเป็นผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นใหม่ สามารถมากดเปิดใช้รหัส Wargaming ได้ที่หน้าเว็บไซต์ จากนั้นพิมพ์คำว่า Combat ลงไปก็เป็นอันเสร็จสิ้น ของรางวัลคร่าวๆก็จะมีรถถังให้คุณเลยหนึ่งคัน และจะมีรถถังแบบพิเศษให้เช่าอีกถึงสามคัน เงินอีก สองแสนห้าหมื่น แล้วก็บัญชีพรีเมียมอีก เจ็ด วันแบบเน้นๆ แล้วก็เป็นอันปิดการขาย เป็นไง โดนโฆษณาเข้าไป เริ่มรู้สึกอยากเล่นเงินขึ้นมาหรือยัง หรือว่ายัง หรือว่าผมยังกระตุ้นไม่พอ มันอาจจะต้องแบบเห็นผมชนะก่อนใช่ไหมมันจะแบบมีแรงจูงใจ มาเกมนี้แหละชนะแน่นอน ไหนๆก็รอระหว่างเขาดาวตอนเริ่มเกมแล้ว คือเอาจริงๆเกมนี้มันมีหลายโหมด อย่างตอนนี้ที่ผมได้เล่นก็จะเป็นการยึดฐาน สังเกตเห็นธงสีแดงใน minimap ไหมนั่นก็จะหมายความว่าตาเนี้ยเราเป็นฝ่ายบุกเพื่อที่จะเข้าไปยึดธงสีแดง ซึ่งวิธีชนะง่ายๆเลยก็คือ หนึ่ง ยึดธงสีแดงให้ได้ หรือ สอง จัดการศัตรูให้หมดง่ายๆใช่ไหม basic เล่นมาหลายตาแล้วทำไมยังไม่ชนะอีก ซึ่งทุกคนก็จะเห็นได้ว่าฝั่งของผมนั้นมีรถถังเต็มไปหมดเลย ซึ่งก็นั่นหมายความว่าแต่ละฝั่งนั้นจะมีรถถังทั้งหมด สิบห้า และก็ สิบห้า รวมกันเป็นเกมหนึ่งหรือว่าแมตช์หนึ่งก็จะมีทั้งหมด สามสิบ คันนั่นเอง เอาละต่อไปเวลาเราคุยกับจ่าเราก็ต้องมีคำถามที่มันสร้างสรรค์นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู เกมนี้ยิงเพื่อนไม่ได้ใช่ไหม
ยิงยิงเพื่อนไม่ได้ครับ
เรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าเราควรจะคิดก่อนถามนะ เอาล่ะในเมื่อจ่าเอาจริงแล้วผมก็ต้องเอาจริงบ้างแล้วล่ะ
มัดขึ้นไปยิงได้ไหมฮะ
อืม เน้นๆ อีกหนึ่งข้อดีของรถถังของผมเลยก็คือเป็นรถซิ่งนะผม ซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นมันผ่านแล้วว่าเกมนี้มันมีรถถังทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กหนักเบาอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งรถถังของผมถือว่าเป็นรถถังที่ค่อนข้างซิ่งในระดับหนึ่งละหน้าที่ของผมก็จะเป็นการปั่นป่วนโดยการแบบโฉบเฉี่ยวไปโฉบเฉี่ยวมา ซึ่งถ้าหากมีเพื่อนคนไหนที่ต้องการกำลังเสริม รถถังอย่างผมจะเป็นรถถังที่เข้าไปช่วยเพื่อนได้เร็วมาก เฮ้ยมันบุกเพื่อน
ไปหาเพื่อนเลยครับ วิ่งไปหาเพื่อนเลย วิ่งไปจ่อๆเลยครับ เอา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 คลิกหลังใส่ศัตรูอะคลิกหลังใส่มันจะมันจะหัน auto ให้ จอตูดมันคุณเริ่มจอตูดมัน
อืม
ยิงเอ้ย
วืดหรือเปล่า
ไม่เข้าเมื่อกี้ยิงโดนตีตะขาบ
อ๋อไม่เข้า ใช่แล้วครับรถถังของผมนั้นเร็วแล้วมันช่วยเพื่อนทัน แต่สุดท้ายก็เป็นเพื่อนเองครับที่ยิงแล้วจัดการศัตรูไปได้ แต่ผมบอกเลยมันเป็นเหมือน buff อะเวลาศัตรูเห็นรถถังสองคันมันล้อมอยู่มันน่าจะแบบ panic เกิดอาการมึนงงว่าเฮ้ยเราควรจะเล็งคันไหนดีวะ นี่ก็ถือว่าเป็น tactic ที่สามารถนำไปใช้จริงได้นะครับทุกคนจดครับจดมีมีปากกานี้จดมีดินสอจดครับตอนนี้ไอ้โดนยิงเนี่ยโมเตโมซึ่งระหว่างนี้พวกผมกำลังรอสัญญาณจากจ่าไก่เพื่อเตรียมชาร์จ
ซิ่งไปเลยครับ ซิ่งไปเลย
สัญญาณมาแล้วก็ทำการบุกเข้าไปคว้าธงของศัตรูกันเลย ยังไม่ลืมกันใช่ไหมว่าเป้าหมายคือการคว้าธงไม่ก็จัดการพวกมันให้หมด และในระหว่างที่ผมกำลังจะโชว์ฟอร์ม ปากกระบอกปืนนี่เล็งใส่ศัตรูไปแล้ว แต่ว่าดันชนะซะก่อน พอดูเหมือนผู้ร่วมทีมจะไปคว้าธงได้แล้ว ผมอดแพลวๆเลยวะเอาล่ะหลังจากจบจากการฝึกแล้ว มาฟังความคิดเห็นของจ่าไก่สักนิดนึงแล้วกัน
เสียดายเมื่อกี้ยิงเข้าตีนตะขาบ
อืม
<laughs> ถ้าถ้าเข้าตูดเมื่อกี้นี่เรียบร้อยไปเลยไหมคันนั้นน่ะ
เศร้ามาก หัน ผมจะถือว่าเป็นคำชมแล้วกัน เท่านี้ผมก็จะสามารถผ่านเข้ากรม World of Tanks ได้แล้วหรอมั้ง ใช่ไหม มาสรุปสั้นๆกับความรู้สึกของผมกับเกมนี้กันดีกว่า เอา collab ก่อนส่วนตัวเลยรถถังที่ผมใช้แล้วก็ตัวละครอย่างผู้การเนี่ยน่ารักมาก ถือว่าขัดกับธีมเกมดี ให้ feel แบบสาวน้อยในสนามรบอะนะ อารมณ์เหมือนทันย่าถ้าใครเคยดูนะ คือแบบปกติแล้วมันจะไม่ใช่ตัวละครสาวๆน่ารักงี้นะ มันจะเป็นเหล่าพรีๆซะมากกว่าดิพวกพรีก็เข้มมาเลย ซึ่งพอเราเอาตัวละคร collab ไปเล่นแล้วมันก็ให้คนละ feel กันเลย เพราะว่าเวลายิงเวลาเดินหรืออะไรมันก็มีเสียงพากย์ของน้องๆด้วย ซึ่ง collab ก็มีรถถังทั้งหมดห้าคันเนาะแต่ผมก็ได้เล่นไปแค่สองคัน ใครสนใจก็ไปลองโหลดแล้วไปลองรถถังที่ผมยังไม่ได้ลองได้ ส่วนเรื่องตัว gameplay จะออกไปแนวทางสมจริงมากกว่าที่คุณแบบเออยิงมั่วๆมันก็โดนได้อะไรเงี้ยทุกอย่างมันสมจริงไปหมดไม่ว่าจะเป็นระยะการมองเห็นรถพังขึ้นมาแบบสายตะตีนตะขาบขาดเงี้ยซึ่งเราก็ต้องซ่อมถ้าไม่ซ่อมรถก็จะขยับไม่ได้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นรายละเอียดที่สามารถทำออกมาได้ละเอียดเลยสรุปสั้นๆคือใครที่ชอบเกมที่มีรายละเอียดหรือว่าชอบเกมที่แบบว่ามีความสมจริง World of Tanks เนี่ยจะเป็นหนึ่งในเกมที่อาจจะตอบโจทย์คุณก็ได้เพราะขนาดผมเองที่ไม่เคยคิดจะเล่นเลยเนี่ยได้มาลองเปิดใจเล่นดูมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะมันก็เพลินๆเล่นได้เรื่อยๆดีแล้วอย่างด้วยความที่มันเป็นเกมที่เปิดมานานมากกว่าสิบปีแล้วคุณดูจำนวนรถถังสินี่ผมหมุน scroll เมาส์ไม่หยุดเลยนะคือแบบมีเยอะมากแบบลองทั้งปีก็ไม่หมดอะแต่แน่นอนว่าตอนเริ่มมาคุณอาจจะไม่มีรถถังเยอะขนาดนี้นะแค่บอกให้รู้ไว้ว่าถ้ามีครบคือมันเยอะมากๆจริงๆนั่นแหละถ้าทุกคนสนใจอยากจะเล่นเกมนี้ก็เหมือนเดิมโหลดได้ที่ใต้ description และก็อย่างที่ทุกคนรู้กันวิดีโอนี้สนับสนุนโดย World of Tanks ถึงเห็นอย่างนี้ผมก็รีวิวเกมนี้แบบจริงใจสุดๆผมเจออะไรผมรู้สึกยังไงผมก็บอกตามที่ผมรู้สึกตามที่ผมเห็นก็ขอบคุณทุกคนดูมากๆนะครับที่ถึงตอนนี้ถ้าใครอยากเล่นก็ขอให้สนุกแล้วกันโหลดมาแล้วมาตัวแตกเหมือนผมก็ได้ก็นั่นแหละครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันครับ Peace.